สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ YouTube ช่อง chutinanchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบเจอหน้าตากันนะคะ วันนี้พี่นะคะจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าทำ YouTube ครบ 100,000 วิวนะคะ เราจะได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะเข้าไปเช็คตรงไหนนะคะ ได้เงินยังไงเงินเข้าเมื่อไหร่นะคะ 100,000 วิวได้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง chutinanchannel ด้วยนะคะ มีข้อมูลสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube นะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าคลิปไหนนะคะที่ครบ 100,000 วิวนะคะ แล้วจะได้เงินจาก YouTube เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันโดยที่เราจะเข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน YT Studio นะคะ ใครที่ยังไม่โหลดมาใช้รีบโหลดมาใช้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่แอป YouTube Studio แล้วนะคะ ทุกคนให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะดูตรงคำว่าเนื้อหาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอทั้งหมดของเรานะคะ แล้วจากนั้นให้เรากดตรงคำว่าเพิ่มเติมตรงเนื้อหาตรงนี้ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดเพิ่มเติมตรงเนื้อหาแล้วนะคะ ก็จะโชว์วิดีโอทั้งหมดของเราที่เราเคยลงมาใน YouTube นะคะ จากนั้นให้เรากดไปตรงจัดเรียงตามนะคะ เพื่อที่จะดูวิดีโอที่มียอดวิวสูงที่สุดนะคะ เลือกมียอดดูมากที่สุดค่ะ จากนั้นก็จะโชว์มาแบบนี้ และนี่นะคะก็คือคลิปแรกของพี่นะคะของช่อง chutinanchannel นะคะ ที่มียอดวิวครบ 100,000 วิวนะคะ ตอนนี้ก็เลยมานิดนึงแล้วนะคะ ก็คือ 110,000 วิว เดี๋ยวเรามาดูรายได้กันค่ะว่า 100,000 วิวเราจะมีรายได้จาก YouTube เท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่กันนะคะ ให้เรากดไปที่วิดีโอที่มียอดวิว 100,000 วิวกันเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมาที่หน้าแก้ไขวิดีโอแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราสังเกตด้านล่างนะคะ จะมีคำว่าไปยังข้อมูลวิเคราะห์วิดีโอค่ะ ให้เรากดไปตรงนั้นนะคะ ก็จะมาแบบนี้เลย จะแสดงรายละเอียดทั้งหมดของวิดีโอของเรานะคะ วิดีโอนี้นะคะมียอดวิวทั้งหมด 2,844 ครั้งนะคะ 110,000 วิวนะคะทุกคน ตั้งแต่เผยแพร่มา 11 เดือนนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ เป็นคลิปแรกนะคะที่มียอดวิวครบ 100,000 วิว ต่อไปนะคะ เราไปดูรายได้กันค่ะ ให้เรากดไปตรงคำว่ารายได้ตรงนี้นะคะ ทาดา รายได้ทั้งหมดนะคะ ได้ 247.73 ดอลลาร์นะคะ 247.73 เหรียญนะคะ จากนั้นเราเอาไปคูณกับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน และเงิน 247.73 เหรียญนะคะ เมื่อแลกเป็นเงินไทยในอัตราแลกเปลี่ยนของวันที่ 13 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 9,452.88 บาทค่ะ ซึ่งรายได้ตรงนี้นะคะยังไม่หักภาษีนะคะ ถ้าหักภาษีแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 9,200 9,300 ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละวันไม่เท่ากันนะคะ แล้วรายได้นะคะ รายได้ YouTube จะจ่ายให้เรายังไง รายได้ก็จะเฉลี่ยเข้าแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งแต่ละเดือนรายได้จากคลิปนี้ก็จะไปรวมกับคลิปอื่นๆใน YouTube ของเรา ที่สะสมครบ100 เหรียญแล้วก็จะโอนเข้าบัญชีในรอบบิลของแต่ละเดือนไป ไม่ได้จ่ายทีเดียวนะคะ จะเข้าในแต่ละเดือนรวมกับคลิปอื่นๆด้วยนะคะ แหล่งที่มาของรายได้ใน 100,000 วิวที่เราได้เนี่ย เงิน 9,000 กว่าบาทเนี่ยที่เราได้นะคะ ก็จะมาจากโฆษณานะคะ มีโฆษณาแบบข้ามได้ โฆษณาแบบ display โฆษณา bumper นะคะ แล้วก็โฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้นะคะ เขาก็จะมีชี้แจงบอกตรงนี้นะคะ ว่ารายได้ทั้งหมดของเรามาจากโฆษณาแบบนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน สำหรับรายได้ในแต่ละเดือนนะคะ ถ้าเราอยากจะเช็คนะคะ ให้เราเข้าไปตรงดูเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วกดไปดูตรงรายได้นะคะ นี่นะคะ รายได้ประจำเดือนโดยประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีบอกตรงนี้เลยนะคะทุกคน ใครที่อยากดูก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับ 100,000 วิวนะคะ พี่ก็พาไปดูมาแล้วนะคะว่ารายได้ทั้งหมดนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ สำหรับของพี่นะคะ ก็เลยมานิดหน่อยนะคะ ก็ 110,000 วิว ก็รายได้ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ 247 เหรียญนะคะ ก็เอาไปคูณกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยนะคะ แต่ละวันก็ไม่เท่ากันนะคะ รายได้ตรงนี้ยังไม่หักภาษีนะคะทุกคน รายได้ที่จะเข้าบัญชีเราจะต้องหักภาษีก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง chutinanchannel ไว้นะคะ คลิปนี้นะคะ ครบ 100 ไลค์นะคะ พี่มีเสื้อมาแจกนะคะ เป็นเสื้อจากช่อง YouTube แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสกรีนด้านหลังด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง chutinanchannel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย